แต่รถคันนี้เป็นคนรับ เป็นรถเก๋งสีขาวที่เห็นในคลิปวิดีโอ ใช่ว่า เขาเติมน้ำมัน วิ่งไปพูดไปเลยปิด
เติมไม่จ่ายแล้วคนนี้ค่ะที่โดน
เติมเต็มถัง
น้อยนะ1,400เลย
1,400แล้วรถเก๋งเหมือนกันเหรอ
รถเก๋งเหมือนกัน
ข้างหลังไม่เห็น เขาเลย
แล้วก็ดูปุ๊บเสร็จก็ยิงเด็กทางกระบอกหนูที่อยู่แล้วรถออกไปแล้ว
เขามากันเป็นไงเป็นผู้ชายค่ะ
ผู้ชาย
มาคนเดียวหรือมา สองคนกับใคร จะกลับแล้วครับ
แล้วหนูใส่รองเท้าแตะมา
แต่เป็นคดีปกติเลยครับพี่ ปากซอย7เขื่อนไว้มีเข้าแล้ว ปีนั้นวิ่งมาแล้วใช่ครับปีนั้น
เราเสื้อมาสนับสนุนก็เกิด
มันทำครั้งเดียวมันก็อยู่ได้สมัยก่อนต้องกระสอบทรายไล่ตามแนวเขื่อนเลย
อันนี้เราเดินทางมาแจ้งความใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ได้แจ้งความเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคครับ
ครับช่วยเล่าเหตุการณ์หน่อยนะครับในฐานะที่เราเป็นเจ้าของปั๊มครับว่าทางลูกน้องรับแบงค์พันเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นยังไงครับ
ก็คือช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ มีรถเก๋งสีขาวเข้ามาเติมน้ำมันด้วยสั่งน้องว่า 20 1,000 น้องก็เติมให้ตามปกติค่ะ แล้วตอนจ่ายเงิน น้องเขาก็รับแบงค์พันมา ลูกค้าเขาก็ได้ไป ลูกค้าเด็กปั๊มเขาก็เลยเอาตังค์มาให้เรา แล้วเราก็แบบเอ้ยนี่ของปลอมให้ไม่ได้ เราก็เลยเข้าแจ้งความเมื่อวันนี้ค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงลูกค้ารายนี้ไหมครับที่มาใช้แบงค์ปลอมกับทางปั๊มเราครับ
ก็ขอฝากเตือนด้วยนะคะว่าอย่ามาใช้แบงค์ปลอมเลย น้องเขาก็ต้องทำงานเหมือนกันกว่าจะได้เงินมาต้องมาชดใช้อะไรอย่างนี้อีก ก็ยังไงฝากเตือนด้วย แล้วก็รบกวนฝากไปถึงตำรวจด้วยนะคะ รบกวนเร่งติดตามให้น้องด้วยค่ะ มองเห็นได้ไหม ชื่อบริษัท
อ๋อไม่นานภายในเดือนนี้แหละพี่ฟ้อง กรรมการ
กรรมการผู้จัดการ
ไม่ชัดนะพี่
6:09อะไรเงี้ยค่ะก็พอจะทราบ
คือพี่อ่ะขออนุญาตแนะนำนะพี่
พอพนักงานเก็บมาแล้วเราก็เอามาให้เราเลยใช่ไหม
ช่วงที่รถจอดเติมเนี่ยมันต้อง
เขาไปเช็คกันกับแคชเชียร์ค่ะกับเด็กปั๊มด้วยกัน
น่าจะมีกล้องเพราะรถมันนิ่งไงตรงนั้นมันได้
ปากกาเขาเรียกปากกาอะไรนะครับ
ปากกาตรวจสอบธนบัตรปลอม
ปากกาตรวจสอบ
เออครับครับ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องสวัสดีครับ
ยิ้มนิดนึง